กาญจนาสะออนสะออนสะออน
ฟังลำแล้วก็มาทำบุญทำบุญแล้วก็ไปฟังลำ
นะครับ
แล้วก็อะไร
บรรนนก็ขายของคือเก่านะครับ
ให้มันได้
วันที่สิบหกมีเจ้าภาพจองแล้วเด้อสำหรับที่จะเหมาเครื่องดื่มเลี้ยงทีมงานเจ้าภาพล่วงหน้านะครับ มีหมอลำสิงสีเล่งเสงอยู่แม่ แม่ครัวไปเต้นจนว่าเมื่อยเบิด อาจารย์เบียร์ฟังหนึ่งติดหมอไอเวทีหมอลำสิงเด้อครับ นะครับอันนี้บรรยากาศนะครับซัมนี่สิเป็น มันมีผักชนิดหนึ่งเดี๋ยวแม่มืออื่นเนี่ยบอนนพาพาไปเบิกมันเป็นผักชนิดหนึ่งที่ที่แถวบ้านบอนนมีแถวเมืองเลยมีแล้วเมื่อเช้านี่บอนนไปเบิงตลาดอันน้ำโสมนี่มีผักชนิดนี้อยู่ด้วยบอนนเทศเมนูแปลกประหลาดให้กิน กับเขาทั้งเหนือมืออื่นทีมงานกินกับเขาทั้งเหนือครับ อันนี้เครื่องเสียงเด้ออาจารย์เบียร์นะครับเปิดเลิศลงได้คนละเครื่องนะครับครับ กำลังลงเนาะเวทีก็ หนึ่งสองสามเวทีตัดครับ ตัดออก หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัดออกสองห้องครับ เวทีตัดครับแม่บ่ตัดบ่ได้ลงบ่ได้เต็มระบบ ผู้ก้อนได้นั่งแม่ผู้ทราบบ่ได้นั่ง ผู้สาวเจ้าถามหาแล้วว่าเห็นเจ้าอันถือกระเป๋าสบายกระเป๋าไปไหนพูดแล้วกินบ่ได้นอนบ่หลับเนี่ย เออข่อยก็เลยว่าแล้ว หมอลำซิงนะ แคบแคบแม่อยู่อยู่ติดกับอำเภอเลยแม่อยู่อยู่ติดตัวอำเภอนะครับอำเภอน้ำโสมบ่ไกลบ่ไกลนะครับสะดวกสบายพร้อมบัดนี้มองจอดรถก็บ่มีครับ นะครับมองจอดรถก็มันเป็นวัดอยู่โตจังอำเภอแม่แม่นะครับเบิงฟรีซอดแจ้งเด้อแม่ฟ้ามาปูศาสตร์ถ้าบนนอยู่นะครับเบิงเขาสิแลตนคอนวอย แชร์แล้วครับเอาห้าสิบดวงครับจากแม่สันตะวันพล พลพันครับอีแม่ทรงให้ตลอดขอบคุณแม่เด้อกินบ่บกจกบ่เบิดแม่คอยเฮ็ดไว้ให้นำหนุนนำทรงให้เจ้าเจริญเจริญเด้อขอบคุณครับป้าจังหาใดเด้นี่สวัสดีแม่สวัสดีครับบ่นนบ่นนเฮ็ดทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้นัดเนาบ่มานี่คอยนับมือนับเว้นโอ้เมื่อยแม่ มือใดไล่สดบ่นนสิมีเวลานอนน้อยเดี๋ยวทัดน้องทัดกลับมาวันที่แปดนะครับแอดมินเพจ เดี๋ยวนี้น้องทัดเพจนะครับแล้วน้องทัดบอยู่ก็เป็นบอนน เมื่อคืนสัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่เสถียรนะครับบอนนก็เลยบ่ได้ออกไปไล่ให้แม่ได้เบิ่งเพราะว่าถ้าไล่ไปแล้วก็สิเสเล้งเสียงกันอีกนะครับเดี๋ยวมีดราม่าอีกก็เลยบ่ไล่ดีกว่า นะครับถ้าถ้าวันนี้สัญญาณสัญญาณเสถียรสัญญาณชัดเจนนะครับวันนี้ชมไลฟ์สดนะครับ พี่ข้าวสิไปกินข้าวน้ำเด้อมาตัวอีกแล้วตัวอีกแล้วแม่ตัวอีกแล้ว ไอ้ นี่แหละตอนมีชีวิตเอาความมวลไปก่อนจังอายุยืนยาวครับ ครับขอบคุณแม่ แม่สันตวานพลพันธ์ด้วยนะครับแม่ตลอดเลยมันมานเด้อสาธุครับให้มานสมกับแม่ที่ให้พรข่อยสิบเจ็ดสิไปหาเด้อเจ้ามาหาข่อยเลยเจ้าข่อยไปหาเจ้าบอสดีที่สุดในขนาดนี้ บนุนเอาอย่างเดียวบุกอย่างเดียวครับบ่มีอย่างที่ว่าข่อยเฮ็ดบ่ได้แม่เกิดเป็นคนความคิดข่อยได้แม่เกิดเป็นคนเขาเฮ็ดได้เขามีสองมือสองตีนมีหนึ่งสมองเขาเฮ็ดได้เขาก็ต้องเฮ็ดเขารวยได้เขาก็ต้องรวยได้แม่นบ่ นะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะ เฮ็ดโตแบบใดสิเดินทางไปแบบใดจะดำเนินชีวิตไปแบบใดข่อยโบกอย่างเดียวไม่มีคำว่าท้อแท้ครับมีแต่เมื่อยเมื่อยมันก็บ่ได้เมื่อยเบิดมือเนาะแม่ ถ้าเมื่อยเฮาก็นั่งเซาเมื่อยเดี๋ยวมันก็หายเมื่อย